ปบปามตะพนดิ่งสนะละเสียงดังตับที่มาลงปบปามตะพนดิ่งสนะละพุ่งทะยานไฟแตกอยู่ห่างก็เลยย่านสันใสคือจังอายนะจดใจตั้งใจเจ็บข้างไม้น้องละข้างข้างใต้นะพี่ชายเลี้ยงดอกเครื่องของน้องละคำบอกของคนละพ่อไปเด้ออย่าเบาให้นั่งเศร้าห่วงหา เห็นบังไฟแสนตั้งทางละสามสองหนึ่งไป อยากผูกหัวใจใส่บังไฟนะลอยไป น้ำลมละละลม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 ที่ฟ้าดังมาทงทง มักแล้วพอเด็กดีมักแล้วพี่พี่เรียกว่าสิเรียกว่าละพาน้ำรักกันมักปากฟังลังไก่นั่งไก่ตอนเบอร์โทรติดต่อพี่ฟ้องพี่ขอรอเขาจะสี่หลายปีแล้วแต่รอเพราะไปได้ไอ้น้องแกงจะเกิดที่รักหลงรักเมื่อและใส่มาสอน สาวสาวอันนาเมื่อตามนมากปากฟังลำยังสิขอเพลงยับใจน้องพี่น้องใจน้องอยู่บ้าน เทคโนโลยีสมีปานตรวจหลอดยอดแค่มา อย่างแห้งตายเมื่อเดือนไปเขามาไปมาพาน้องกำเกิดเรื่องทางจะเสียอายไปเองหัวใจแรกเจอ เดินเขาบอกไปเองพี่ชายดอกเจ็บใจละอายแต่เก่าจะสาวก็เห็นอายมา บ้านที่สิน้องก็ยังตามหาเดี๋ยวไปถึงชิงชาก็ยังแน่มา บ่พอ เจ็บใจและเดจนฝ่ายจะเสียน้ำของโจ ภาพไม่เห็นตัดมาพอ อายมารอให้น้อยอยู่ข้างเรือ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทางไลฟ์สดห้างในโตเกียวด้วยนะคะ อานังกันอยู่ข้างสไลเดอร์เฮ้ยนางกันอยู่ข้างสไลเดอร์มาเล่นมาเจอเลยอยู่ข้างเด้งดึงนะอะไรดึงนะอะไรดึงนะอะไรดึงเด้งดึงเด้งดึงเด้งดึง แค่มองตาก็รู้ว่าคุณคิดอะไร อาจกินฉันใช่ไหมใช่ไหมในใจคุณคิด จ้องมองมา สายตาคอยสะกิด รู้นะว่าคุณคิด คิดอะไรกับฉัน เห็นผู้หญิงเป็นไม่ได้ใจเจ้าชู้ มองมองดูไม่เคยเห็นหรือไงแต่ฉัน เปิดนิ่งติดเขาเก็บจอบตาเป็นมันนะมองมองกันตั้งแต่มันท้ายถึงสวนอก เอาไปกันต่อเพลงช้าๆค่ะเอาใจนะคะคนแก่ชอบกินหญ้าอ่อนวันสันผลงานเพลงนี้เพื่อนบอกว่า ยายแหลมที่ตอนสาวๆผิวขาวและตาคงสมใจ ฉันจะออกห่างมันย้อนไป อายุแก่ดังไม่จะพอดี พอทุก กับจ้างคนรายงานไปดูออกที พอลงได้แล้วพักไปแล้วราตรีแยงโซพีก็ออกมาที่แลมดรัม ชีวิตอย่าแลมนานนา ต้องพึ่งพาและเสียงเพลงยอมนำ ฟังจะรอความรักยังจางจะสู้ทนทำเก็บนำมาลายปีป้าทุกคืนต้องมายืนระเด็กมาได้รับทำเพลงก็เลยจะฟังเดเด พออยากยาและสร้างเดี๋ยวก็ดีสร้างที่ความที่ละคือจะกี่สตังค์ แม่ไปร้องเพลงมาทั่วประเทศแล้ว ยังไม่มีที่ไหนมาหมุนเท่ากับสีเกต I love you สีเกตสีเกต เย้เย้เย้ อาสร้างบางโพแล้วมันโก้จริงๆนะสร้างบางโพแล้วมันโก้จริงๆนะ อาสร้างบางโพแล้วมันโก้จริงๆนะสร้างบางโพแล้วมันโก้จริงๆนะ โอ้โห โธ่เอ้ยคิดถึงนะบางโพ อยู่บางบอนแล้วก็นอนไม่ได้อยู่บางแสนแล้วก็ไม่มีสุขอยู่บางพอนพักบ้านจะดูแต่มันหงิกมันปวดก็ไม่เหมือนบางโพ อยู่บางซื้อแล้วก็มือไม่อ่อนอยู่บางสารสายทอนไปโกอยู่บางเขนแล้วก็ไปบางโพไม่เหมือนบางโพแล้วมันรู้กันใจ อยู่บางนาเพื่อนละกันหมดอยู่บางมดยิ่งไปกันใหญ่อยู่บางรักไม่มีหรอกใครอยู่บางไหนไหนก็เหมือนบางโพ บังบัญชาหรือแอบบางโพเขา นอนรำไห้ทุกคืน
เป็นจั่งใดจ้าพี่น้อง เก่งบ่น้อง อั่น เจนนี่เก่งเก่งเนาะ มื้อเพิ่น อั่น มีงานเดี่ยววันที่สิบเก้า ไปงานเดี่ยวศรีสะเกษ จวดคักจวดแน่ แม่แม่ถูกใจ แม่แม่ถูกใจ กำลังจะเป็นแบบ รับงานเดี่ยวอีก อีกคนของค่ายโตเกียวมิวสิคเนาะจ้ะ แต่ละคนเพิ่นก็มีความสามารถมีโดดเด่นของ ของไผของมันเนาะจ้ะแม่แม่ แต่น้องเจนนี่อีกคนหนึ่งกำลังจะฉายแวว อั่น มี อั่น F C มีเจ้าภาพจ้างงานเดี่ยวน้องเจนนี่ ต่อไปนี่ก็สิแยกกันหลายคนอยู่เดะจ้ะพี่น้อง แยกกันหลายคนอยู่ แยกกันไปรับงานเดี่ยว เจ้าภาพก็สิมักผู้นั้นมักผู้นี้ก็สิจ้างแต่ละคนบ่คือกันเนาะ แต่ว่าสาวบึงกาฬเชื่อเลยว่า โตเกียวมิวสิคต่อไปนี้สิมีงานเดี่ยวซุคน แม่เจ้าภาพมักจ้ะ แม่เจ้าภาพจ้าง แต่ละคนนี่มีความสามารถแตกต่างกันไป แต่ว่ามีความสามารถทุกคน เก่งเนาะจ้ะโตเกียวมิวสิค ที่ญ้อง อั่น ที่ อั่น อันนั้นบ่ได้เลยก็คือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ตัวน้อยน้อยอายุน้อยน้อยน่ะแหมเก่งคักพี่น้อง สร้างค่ายเพลงมาได้บักอย่างคักเลย ปังพร้อมพี่น้องปังพร้อมมีงานทุกมื้อ มีงานทุกมื้อ มีงานหลายทุกมื้อ บ่อยากเว้าหลายยายห่าง อันนี้ก็เสื้อโตเกียวมิวสิคจ้ะ ส่ำนี้ล่ะ